เมื่อเจ้า mini ตัวน้อยแล่นไปบนท้องถนนสร้างรอยยิ้มให้ผู้คนที่พบเจอได้สุขใจ ตัวเล็กๆแต่น่ารักคลาสสิกร่วมสมัยเป็นสิ่งที่ใครใครต่อใครก็ใฝ่ฝัน หากคุณก็หลงไหลหากคุณก็คลั่งไคล้หากในหัวใจคุณมี mini อยู่ในนั้น พวกเราก็รักรักชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันตรงนี้ Mini Crazy ที วี Thailand
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องลิควิดโมลี่ผลิตจากประเทศเยอรมนี
วันนี้ก็ มาเที่ยวที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Mini Crazy ที วี Thailand จะพาท่านมาพบกับใครที่ไหนยังไง ขอบอกก่อนนะฮะว่า บุคคลคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในวงการ mini มานับสิบปีเหมือนกันนะฮะแล้วเขาก็ มีความรักแล้วก็ ความ crazy ความบ้าใน mini พอสมควรเลยสูงระดับหนึ่งเลยแหละว่างั้นดีกว่า นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของเขากันว่า เขาคือใครและผมมาที่ไหน แล้วเขา crazy เรื่องอะไรบ้าง นะครับ ตามมาครับไปเจอกัน มาถึงแล้วครับวันนี้พามาพบคุณเล็กสมญานามเมื่อก่อนสมัยก่อนผมเรียกว่าเล็กเทอร์โบเดี๋ยวจะมาคุยกับเขาความเป็นมาเรื่องราวต่างๆของเขาเป็นยังไงนะครับเป็นไงคุณเล็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Mini Crazy ที วี Thailand
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ ก็เทปนี้เรา เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้เจอคุณเล็ก
ขอบคุณครับ
นะฮะก็เนื่องจากว่าเราเจอกันมานานแล้วเนาะ
ครับ
คุณเล็กนี่เล่นรถมากี่ปีแล้วเนี่ย mini เนี่ย
ถ้าเกิดเล่นรถ mini ตัวเนี้ยหรือว่าเราจับต้องเองหรืออะไรเนี่ยผมว่าคร่าวๆน่าจะได้สักประมาณเกือบ
อืม
ยี่สิบปีน่าจะเกือบยี่สิบปีน่าจะว่าได้ครับ
เกือบยี่สิบปี
ครับ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยเลยครับ
เอ่อตอนนั้นนี่ ตอนนั้นคุณเล็ก เล่นรถ mini เสร็จปั๊บใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ เปิดอู่หรือว่าเปิดอู่ก่อนแล้วเล่นรถ
เล่นรถก่อนแล้วค่อยเปิดอู่
เล่นรถก่อนแล้วค่อยเปิดอู่
ใช่ครับ
ช่วงนั้นกี่ปีครับเปิดอู่ครั้งแรก
เปิดอู่ครั้งแรกตอนที่ยังไม่จดตั้งเป็นเออเป็นจดตั้งเป็นบริษัทเนี่ยอยู่ประมาณราวๆประมาณ หกเจ็ดปีน่าจะได้ครับ
แล้วถึงจะ
แล้วเออตอนนั้นก็คือเริ่มเล่นเราไม่ได้เป็นจดตั้งเป็นบริษัท
อ่า
เราเล่นประมาณสักประมาณเราเล่นอยู่มาสักสองปีน่าจะได้
ถึงถึงจะมาเปิด
ถึงมาเปิดใช่ครับ
อารมณ์ไหน
อารมณ์ไหนเพราะว่าก็คือว่าตอนแรกเราอยากจะเซ็ตรถเราไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อ่า
ด้วยตัวเองก็คือจบ วิศวกรด้วย
อืมช่างยนต์
นะครับเป็นช่างยนต์ด้วยก็คืออย่าไม่เรียกเป็นช่างยนต์เลยแล้วเป็นจบเป็นวิศวะดีกว่า
วิศวะเครื่องยนต์อ่า
อ่านะครับพอเราจบเป็นวิศวะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราก็เริ่มคันเราได้การที่ว่าเราได้มีข้อมูลจากเมืองนอกค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อข้อมูลจากเมืองนอกหมายความว่าเราก็ศึกษาจากเมืองนอกว่าเขามีการ
อ่า
modify หรือการตกแต่งอะไรบ้างเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยบ้านเราน่าจะทำได้เหมือนกัน
เครื่องหมายถึงเครื่อง mini เรานี่แหละ
ใช่ครับ
เลยคิดว่า จะทำ
ใช่ครับ
รถ mini ให้ไม่เหมือนใคร
ถูกต้องใช่ครับ
อารมณ์เดียวกับผมเลยนะ
เออเราต้องแบบ
อ่า
unique อ่า
unique unique
ก็คือโดยการคันก็โดยการที่เอาเทอร์โบ ไปยัดใส่ในเครื่องยนต์
เป็นไงมั่ง
ก็คือช่วงแรกกว่าจะหาคนทำได้เลยซึ่งมันหาคนแทบทำไม่ได้ทุกคนเขาบอกว่า ทำไม่ได้ผมบอกมันทำไม่ได้ได้ยังไง เขาบอกว่ามันทำไม่ได้ผมก็เลยเอา
อ่า
magazine ให้ตามอู่หลายๆอู่
อ่า
เปิดให้ดูว่ามันทำได้เขาบอกว่าหน้าที่เมืองนอกที่เมืองไทยทำไม่ได้
เมือง
ผมก็เลยบอก
เมืองไทยกับเมืองนอกต่างกันยังไงเหรอ
ผมก็เลยถามทางว่า ฝรั่งเขามีสี่มือ
อ่า
แปดตาเขาเลยทำได้เหรอฝรั่งเขาก็มีสองมือสองเท้าเหมือนกับเราทำไมเราทำไม่ได้
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าก็เลยทำเองซะ
ทำเองเลยหมดเรื่องไม่ต้องพึ่งใคร
อ่า จริงๆนะผมบอกตรงนะคุณเล็กนะอารมณ์เดียวกับผมนะ อารมณ์เดียวตรงไหนรู้ไหมผมใส่ supercharge ใช่ไหม
ครับ
เมืองไทยไม่มีใครใส่ supercharge
ใช่แล้วเป็นเครื่องพันได้ด้วย
เครื่องพันอีกต่างหากไม่มีใครบอกว่าทำได้โดยเฉพาะระบบอัด
ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายก็ทำเองกันได้วะ
อ่าทำเองใช่ครับ
จบไปใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าก็ ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดอู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมหลังจากนั้นมาก็เริ่มขยาย
เริ่มขยายใช่ครับก็คือพอมีคนเพอพอมีคนพอเริ่มทราบว่าเราเปิดพอเราเปิดมีการรับ service เองรับอะไรเองเนี่ย
อือฮึ
คนก็เริ่มมาใช้บริการค่อนข้างเยอะตอนแรกทำเล่นๆของตัวเอง
อือ อืม
จนพี่ๆในวงการบอกเล็กเกรงใจว่ะไม่กล้าไปแบบไม่กล้าไปใช้บริการไม่กล้ารบกวนพอเห็นเล็กทำไม่ค่อยแบบนู่นนั่นเปิดเป็นกิจลักษณะไปเลยจะได้กล้ามาใช้บริการ
รบกวน อ่า อ่า อ่า
ครับ
ก็ถือว่า ได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปช่วยกัน ที่อู่ไปสนับสนุนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าจากนั้นก็ เติบโตมาอีกย้ายจากย้ายจากที่ไหนประชาชื่น
ใช่ครับ ประชาชื่นใช่ประชานุกูล
มา มาตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่เพชรบุรีตัดใหม่ครับ
ตรงข้าม อาร์ ซี เอ
ตรงห้างอาร์ ซี เอ เยื้องๆกับ อาร์ ซี เอ ใช่ครับ
ยังคือยังกับ อาร์ ซี เอ
สถานที่ตอนแรกเรามีความกว้างอยู่แค่หกสิบตารางวา
โอ้หกสิบตารางวา
โอ้หกสิบตารางวา
เท่าทาวน์เฮาส์เอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วตอนนี้ณวันนี้
ณวันนี้ก็สี่ร้อยตารางวาหนึ่งไร่ครับ
หนึ่งไร่ในพื้นที่อู่ทั้งหมดที่เห็นนี้
ครับ ใช่ครับในใจกลางเมืองด้วยครับ
ในใจกลางเมืองด้วย
ใช่เพชรบุรีตัดใหม่ครับ
ก็สู้นะ
สู้ครับสู้สู้สู้
ลุยลุยมาตลอดเลย
ใช่ครับ อยากให้มันมีเป็นพื้นฐานหรือว่า
เยี่ยมจริงๆ
standard ในเมืองไทยครับ
อืม หลังจากที่คุณเล็กเปิดอู่
ครับ
นะฮะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ ตอนที่คุณเล็กเปิดอู่ New Mini ยังไม่ถือกำเนิดขึ้น
ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าและหลังจากนั้น ย้ายมาที่ใหม่เนี่ยเพชรบุรีตัดใหม่ตรงข้าม อาร์ ซี เอ เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมี New Mini ยัง
เอ่อยังครับ
ก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นตอนนั้นคุณเล็กก็ทำคลาสสิกเป็นหลัก
ยังไม่มีใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พอหลังจากนั้นพอ สองพัน
New Mini เริ่มปีสองพันสอง สองพันสอง
อ่าพอเข้ามาที่นี่เมืองหมายถึงเมืองไทยนะ
ใช่ครับใช่
ที่เริ่มเข้ามา
ใช่ครับสองพันสอง สองพันสาม
อ่าหลังจากนั้นคุณเล็กก็เริ่มจับ New Mini
ใช่ครับจริงๆเนี่ยตอนนั้น plan มาเปิดที่นี่เพื่อ
เพื่อรองรับ
เพื่อรองรับ New Mini
อ๋อคือวางแผนล่วงหน้ารอไว้แล้วเพราะทราบอยู่แล้วว่า New Mini จะมา
กำลังมาใช่เพราะเมืองนอกมันออกไปแล้ว
เพราะ อ่าเราก็เลยก็เลยเอ่อเปิดที่นี่เพื่อเตรียมรองพื้นฐานตัวนี้ไว้
ใช่ครับ
ทีนี้ขอถามนิดนึงแสดงว่าตอนที่ plan นั้นแล้วเนี่ยก็ก็ต้องรอ มีข้อมูลรอไว้แล้วสิ
ใช่ครับ
ล่วงหน้าเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะโอเค คลาสสิกกับ New เนี่ย
ครับ
ความจุกจิกความยากง่ายความแตกต่างเนี่ยในไหนในฐานะที่นานๆได้เจอคนที่ซ่อมสองอย่างทันทีหนึ่ง
ครับ
มันต่างกันยังไง
มันต่างกันสิ้นเชิงเลย
สิ้นเชิง
ใช่ครับก็คือว่าถ้าเกิดมันเป็นเหมือนแบบ เราดูคนแก่กับเราดูคนวัยรุ่น
<laughs> โอเค
New Mini คือเด็กดูเด็กดูเด็กวัยรุ่น
อ่าโอเค
เราคุยแป๊บเดียวเราจะรู้เรื่องเขาคุยสื่อสารมันเยอะมากแต่พอดูคนแก่
อ่า
มันก็ต้องใช้ประสบการณ์อย่างเดียวล้วนๆ
อืม
อืม
คุณเล็กกำลังบอกว่าคลาสสิกแก่
คลาสสิกแก่
<laughs> อ่า
เพราะอ้าวเพราะดูสมมติเขามีอายุสมมติถัวเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบปีถูกไหมฮะ
อ่าอ่าถูกถูกถูก
คลาสสิกถูกไหมฮะบางอันบางคันก็สามสามสิบสี่สิบปี
อ่าถูกถูกห้าสิบยันละห้าสิบอ่า
อ่าห้าสิบอ่าห้าสิบปีแล้วนะเราพอเราจะไปคุยกับเขาทีหนึ่งเนี่ย
อ่า
เขาก็พูดแบ๊ะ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 ไม่รู้เรื่องแล้วเราต้องจับใจความไม่ได้ก็ยกตัวอย่างให้คนทั่วไปได้รู้สึกคร่าวๆนะครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าแต่ตัว New Mini เนี่ย ทุกวันมันคือใช้ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
ในการเราจิ้มเข้าไปปุ๊บเหมือนว่าเราคุยเขากดทีเดียวปึ้งเขาตอบมาหมดเลย
อืม ฟ้องเลย
อ่า
อ๋อ
นะครับมันคือเทค โอเทคโนโลยีกับ new technology ดีกว่าครับ
ก็ก็ถ้าเทียบก็คือไอ้ตัว mini คลาสสิกเนี่ยเราต้องหาอาการเองด้วยความชำนาญส่วนตัว
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ส่วนรถรุ่นใหม่ผมใช้คำว่ารถรุ่นใหม่
ครับ
อย่าง New Mini เนี่ยมันมีเทคโนโลยี เสียบปลั๊ก
ใช่ครับ
โวยเลย
ใช่ครับ
ผมไม่สบายตรงนี้ครับ
ประมาณนั้นครับ
เคยเจอว่าเสียบปลั๊กไปแล้วโวยมานี่แต่โวยผิด
มีครับ
<laughs> บอกว่าเป็นหวัดจริงๆไม่ใช่เป็นไซนัส
อ่าใช่คือประมาณว่าคือเขาเสียบมาแต่เขาจะบอกอาการคร่าวๆ
<laughs> อืม
ดีกว่าเขาจะเปิดเป็นคร่าวๆค่อนข้างวงค่อนข้างกว้าง
อืม
แล้วเราต้องมานั่งเอ่อ วิเคราะห์เอง
อีกทีหนึ่ง
นะฮะอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นตรงไหนเป็นตรงไหนกันแน่นะครับ
ไม่ ผมลองอธิบายอย่างนี้นะเผื่อจะถูกเพราะว่าผมตอนนั้นเมื่อก่อนผมก็ทำงานอยู่ที่อู่รถ
ครับ
ซุปเปอร์คาร์รุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
เขาอธิบายผมว่าอย่างนี้ เสียบสายไฟเสียบไอ้ตัวเนี้ยไอ้ โอ บี ดีเสียบปลั๊กเข้าไปโป้งเนี่ย
โอ บี ดี ครับ ใช่ครับ
มันอ่านว่าอะไรเสียจริงแต่
ใช่ครับ
เส้นไฟที่มันเดินจากจุด A ไปจุด B
ไปจุด B ครับ
ระหว่างจุด A และจุด B มันมีอีกหลายจุดที่แยกออกไปที่
ก็มันจะเป็น junction ออกมาใช่ครับ
ที่จะฟ้องใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้ว่าเสียบจุด A โป้งแล้วมันจะฟ้องว่าจุด B เสีย
ไม่ใช่
มันไม่ฟ้องว่าระหว่างทางมีอะไรเสียเพราะฉะนั้นเรารู้แต่ว่าจุด
ใช่
B เสียแต่ไม่รู้ว่าไอ้ระหว่างทางมีอะไรบ้าง
ถูกต้องครับ
ต้องวิเคราะห์ระหว่างทางเองเป็นแตกแขนงออกมา
ใช่ครับ ใช่ ใช่
แปลว่าอีกหน่อยเนี่ยอาจจะพัฒนาว่าเสียบปุ๊บรู้ทุกจุด
ใช่
ก็เป็นไปได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่ผมว่าถ้าเกิดเอ่ออนาคตจะถึงขนาดนั้นเนี่ยระบบรถยนต์มันต้องใช้เซ็นเซอร์เยอะมากซึ่งจะเป็นการเปลือง cost ในการทำรถยนต์ขึ้นมาคัน
จะกลายเป็นรถแบกสายไฟ
ใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่เป็นอีกหน่อยเป็นไฟฟ้าเพียวไฟฟ้านี่ก็น่าจะนะน่าจะง่ายแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากง่ายของ New และ Classic ก็คือแตกต่างที่การวิเคราะห์
ใช่ครับ
อ่าวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ
ใช่ไหมฮะ นะคนคนเดียวทำทั้งสองอย่าง
ครับ
ทั้ง รถแก่ๆ
โอเค
<laughs> กับรถวัยรุ่น
เอาไปรุ่น
นะฮะ
ครับ
ก็โอเคก็ถือว่าถือว่าเราได้รับทราบในจุดนี้ว่าเออความรู้ใหม่ว่า ต่างมันยังไง
ใช่ครับ
ได้ได้ ขอบคุณนะตอนในจุดนี้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อ
โอเค
ตามมาตามมา
mini Crazy T V Thailand.